พระสุนทร
พระสุนทร
ออกมาแล้
ออกมาแล้วครับพี่น้องชาวอำเภอเขาวงจับหูจับตากันได้ดีแหละครับแต่ว่าช่วงนี้คู่นี้บอกว่าบอกว่าจับใจในเมื่อเขยภูไทยในร่องน้ำสีแดงวันนี้ยังไม่ได้รับชัยชนะยังไม่กำชัยเลยบอกว่าขอเอาสักสองแต้มกลับไปฝากพี่น้องชาวอากาศอำนวยจังหวัดสกลนครหรือว่าสกลนครได้หรือไม่ได้ถามใจพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีในนามของเทพพระสุนทรเรือจากวัดทุ่งขุนใหญ่มาดูซิว่าใครดีใครหมดใครอยู่ใครไปเขยภูไทยบอกว่าพายแรงพายแรงมาแบบนี้ขอสักสองแต้มได้ไหมหนอได้หรือไม่ได้ไม่รู้ต้องถามใจเทพสุนทรเทพสุนทรบอกว่าเริ่มแรงเริ่มแรงมาติดเครื่องติดในตัดติดเทอร์โบมาแบบนี้กอดคอแล้ว
ว เอาละครับกอดคอกอดหัวกอดไหล่ดูซิว่าเขยภูไทยหัวใจเกินร้อยหนุ่มภูไทยเขยภูไทยทีมงานทีมงานโค้ชจอมเมืองจ้าสกลนครถ้าเขยภูไทยชนะรับรองว่าพี่จะโกนหนวดแน่นอนดูสิว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเขยภูไทยทีมงานจากอากาศตำรวจจะทำอะไรทีมงานเทพพระสุนทรจากอุบลราชธานีได้หรือไม่ได้หรือว่าตอนนี้ล่องน้ำเงินล่องน้ำเงินเทพพระสุนทรพายแรงแซงมาและจ้า
เอาแล้วครับแล้วผายแรงแสงมาว่าแล้วเทพสุนทรเทพสุนทรบอกว่าจะดูอะไรว่าแล้วเขยภูไทยเขยภูไทยบอกว่าเที่ยวเที่ยวที่ผ่านมายังไม่คว้าชัยแต่เที่ยวนี้ต้องดู
กอดแล้วกอดแล้วว่ายังไงสุนทรภูไทยสุนทรภูไทยภูไทย
สุนทร สุนทร
สุนทร
สุนทร
ภูไทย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 เข้าเส้น
เอ้ย
เส้นชัยสุดยอดครับ
ชัย
ได้โกนหนวดจริงๆพี่น้อง
เอาแล้วเว้ย
เขยภูไทย เอาแล้วน้องบอส ฮะ
ครับ
เป็นเรื่องซะแล้ว เขยภูไทย
เรือเข้าเส้นชัยครับกรรมการตัดสินร่องน้ำแดงครับร่องน้ำแดงเขย
ภูไทยสุดยอดครับ
ภูไทย ชนะแล้วพี่น้อง
เอาละครับงานที่พรุ่งนี้ต้องใส่แมสมาแล้วล่ะเพราะว่าจะได้โกนหนวด <laughs> สุดบันครับพี่น้องสุดบัน ขอบคุณครับขอบคุณทีมงานอากาศอำนวยบ้านใกล้เรือนเคียงหัวระเบียงติดกัน นะว่าบ้านผมก็อยู่อำเภอศรีสงครามติดกับอากาศอำนวยนั่นแหละ ขอบคุณทีมงาน นะครับสำหรับทีมงานเทพสุนทรแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเขากำลังเอาเนื้อหมูมา ฉะนั้นท่านใดที่